รักนะคะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ และจะบอกว่ารักเธอที่สุด ใจดวงนี้ของฉันอยู่ที่เธอ รักนะคะคนดีของฉันโปรดจงมั่นใจ ทุกทุกอย่างที่ฉันทำทุกทุกคำ คือคำว่ารักเธอ
Let's go on a moonlight swim, far away from the crowd, all alone upon the beach. Our lips and our arms close within each other's reach. We'll be on a moonlight swim. Let's go on a moonlight swim. To the raft we can race, and for just a little while I'll sit and pretend that you're on a desert isle with me on a moonlight swim. Though the air is cold with kisses oh so sweet, I'll keep you warm, so very warm, from head to feet. Let's go on a moonlight swim. We're in love, and above there's a crazy gold balloon that sits winking down and inviting us to come on in on a moonlight swim. Though the air is cold with kisses oh so sweet, I'll keep you warm, so very warm, from head to feet. Let's go on a moonlight swim.
We're in love and above there's a crazy.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับ ก็ตั้งแต่ทำงานมากับผู้ช่วยก็สองปีกว่าเนาะใช่ไหมนกสองปีกว่าป่ะสองปีกว่าฮะ
ใช่ใช่สองปีกว่าสองปีกว่าแล้ว
เปล่าปีกว่า
มะลิมะลิ ปีกว่าเอง
อืม
ใช่
แหม
อันนี้เรามาก่อนไง
เอามันนกมาก่อนพี่ตามมาทีหลังแล้วก็มะลิ
เออมาก่อนเออใช่
มาทีหลัง
เพิ่งสามเข้ามา
แต่อายุอายุพี่มากกว่าไง
ขอบคุณนะครับอ่าก็ ตั้งแต่ทำงานกับท่านผู้ช่วยมานี่ก็มีความสุขมากครับผู้ช่วยก็เอ่อ
ใจดีมาก
ใจดี
ใช่ค่ะใจดีมากๆเลย
ใช่ไหม ใจดีมากๆแล้วก็
เป็นเจ้านายที่น่ารัก
น่ารักใช้งานได้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ทุกอย่าง
ชม
ชมนะนี่นี่เรานี่เราชมกันเราชมกันก็
โอเค
เห็นผู้ช่วยทำงานแล้วก็เหนื่อยแทนนะครับเพราะว่ามาตั้งแต่เช้าบางทีมาตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
วันๆไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เนาะ
ใช่ขณะทำงานอยู่ด้วยกันเนาะ
นานๆถึงได้เจอสักครั้งหนึ่งโผล่มาแป๊บนึงแล้วก็
ใช่
อ่าแล้วก็
หายไปอะไรเงี้ย
ขณะทำงานอยู่ห้องเดียวกัน
ใช่ใช่
อ่าเห็นไหมโอเค
ก็ผู้ช่วยก็เกษียณแล้วนะคะให้พี่ใหญ่อวยพรก่อนอะ
อ่าก็ ขอให้ผู้ช่วยมีความสุขนะครับวันที่เอ่อสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดเออใช่ใช่
อ่าก็กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ววันที่หนึ่งตุลาก็ไม่ต้องมาแล้วนะครับก็
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ขอให้มีความสุขนะครับอยู่กับครอบครัว อ่า
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สุขภาพแข็งแรง
แล้วก็มาให้พวกเราเจอบ้างนะคะผู้ช่วยอย่าหายไปเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ฝ่ายปฏิบัติการนะคะหนึ่งหนึ่งสองห้านะคะ ก็อยากจะบอกท่านผู้ช่วยนะคะว่าพวกเราดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นลูกน้องของผู้ช่วย เพราะว่าท่านผู้ช่วยนี่ใจดีมากเลยค่ะ
อ๋อ นี่น้องเรียมนะคะ เป็นแม่บ้านของผปกนะคะ ว่าน้องเรียมรักผู้ช่วยมาก ไม่อยากให้ผู้ช่วยเกษียณเลยค่ะ เพราะว่าผู้ช่วยเป็นผู้ชายที่ดีมากสำหรับน้องเรียมคนหนึ่ง
พอดีว่าได้ร่วมงานกับท่านผู้ช่วยเนี่ยหลาย ๆ อย่างมากนะคะ ทั้งเป็นคณะทำงานร่วมกับท่าน หรือว่าเป็นลูกน้องที่ท่านสามารถให้คำแนะนำนะคะ ไม่ว่าหลาย ๆ อย่าง ทั้งเรื่องของเกี่ยวกับการประสานงานเรื่องของเอกสาร ตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมากค่ะ เพราะว่าให้ความรู้กับเราจริง ๆ นะคะ
ในโอกาสที่ท่านผู้ช่วยจะเกษียณอายุนะครับ ทางพวก น้องๆนะครับลูกน้องของท่านผู้ช่วยก็อยาก จะ อวยพรให้ท่านผู้ช่วยนะครับ ขอให้ท่านนะครับ ชีวิตหลังเกษียณอายุให้มีความสุขมากๆนะครับ ถ้ายังไงถ้า คิดถึงพวกผมหรือลูกน้องทั้งหลายนะครับ ก็ขอเชิญมาที่ประปานครหลวงชั้นสี่ฝ่ายปฏิบัติการนะครับ พวกเราทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ช่วยทุกคนใช่ไหมครับ ใช่ครับ บ๊ายบาย
ให้แข็งแรงยาว
ให้แข็งแรงยาวใหญ่
นะคะ
สวัสดีค่ะ ฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะ ก็วันนี้เนี่ยพวกเราก็จะมีความรู้สึกว่า อะไรรักท่านผู้ช่วยอะไร อะไรอะไร อะไรรัก
จะบอกว่ารู้สึกอย่างเดียวกับผู้ช่วยวิกรมนะคะสองอย่างสามอย่างแล้วกันนะรักแล้วก็รักมากที่สุดแล้วก็มากมากที่สุดอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ
ผู้ช่วย ให้โอกาสเกื้อได้เข้ามาทำงานที่นี่นะคะก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอให้ผู้ช่วย ตอนนี้ก็จะได้พักสบายๆไม่ต้องเครียดเรื่องงานอีกแล้วนะคะ
ไม่ต้องเครียดกับหนูเปล่า
กับหนูไม่น่าเครียดนะ
ผู้ช่วยทำให้งานหลายๆอย่างของหนู ผ่านไปได้ด้วยดีสะดวกรวดเร็วมากขอขอบคุณผู้ช่วยค่ะ
ก็ขอให้ ผู้ช่วยสุขภาพแข็งแรงนะครับเกษียณไปยังไงก็อย่าลืมน้องๆ
สำหรับหนูนะคะก็ ผู้ช่วยเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่น่ารักเสมอสำหรับน้องๆแล้วก็ลูกน้อง อา รู้จักมาผู้ช่วยเป็นยังไงปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นนะคะคือความสม่ำเสมอมีมีให้กับลูกน้องเสมอขอบคุณทุกๆอย่างที่เคยช่วยเหลือมาทั้งสำหรับตัวหนูเองแล้วก็ฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาได้พักผ่อนแล้ว ก็ขอให้รักษาสุขภาพนะคะ
เชอรี่จะเรียนท่านผู้ช่วยว่าเชอรี่รักผู้ช่วยมาตั้งนานและแล้วก็จะรักตลอดไปค่ะ
ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยมากนะคะ <laughs> ที่ให้ความเมตตากับฝ่าย ซี เอส อาร์ มาตลอด แล้วก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเผยความในใจให้ใครรู้เลย ว่าคิดยังไงกับผู้ช่วยเอ๊ อยากรู้ใช่ไหม ความลับความลับอย่าไปบอกผู้ช่วยนะ ผู้ช่วยเป็นคนที่ man and handsome มากค่ะ
ผู้ช่วยคะ มีเซอร์ไพรส์ให้ผู้ช่วยเล็กๆน้อยๆนิดนึง โอเค
พร้อม
หนึ่งสองสาม
On the moonlight bay we come
That you all the that's I will be yes will be เอาละค่ะพอแล้ว
ดอกไม้ให้ผู้ช่วย
ดอกไม้ให้ผู้ช่วยค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ วันนี้นกกระจอกจะมาแตกรังจากฝ่ายสื่อสารองค์กรนะคะ เราทำงานร่วมกับท่านผู้ช่วยวิกรมมาในระยะเวลาหนึ่งแต่ไม่ต้องห่วงว่าความผูกพันและสิ่งที่อยากจะบอกเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคงต้องเริ่มจากคนแรกนะคะ ท่านผอ.เดชานะคะ อยากให้พูดถึงท่านผู้ช่วยนิดนึงค่ะ
นะขอบคุณที่ได้รับเกียรติเป็นคนแรกนะครับ สำหรับท่านผู้ช่วยวิกรมเนี่ย ท่านก็ใช้งานผมเยอะนะ แต่แต่ท่านใช้งานแบบคนที่มีศิลปะจริงๆเลย ยอดมาก ใช้ใช้โดยที่ผมมีความเต็มใจแล้วก็อยากบริการท่าน แล้วก็นึกเสียดาย ที่ท่านจะต้องเกษียณไปเนี่ยเพราะท่านเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าแล้วก็ มีจิตวิทยาดีในการบริหาร ลูกน้องต่างๆเนี่ย เออ ขอยอมรับว่า ท่านเป็นผู้บริหารที่อยู่ในดวงใจผม แล้วก็พวกน้องๆเนี่ยมากเลยครับ เสียดายที่ท่านจะต้อง จากเราไปในอีกไม่ไม่ไม่กี่วันนี้นะครับ
ส่วนใหญ่ก็นะท่านผอเดย์ก็พูดไปแล้ว เอาเป็นว่าหลังเกษียณนะคะ ถ้าอยากติดต่อกันก็ไลน์มาคุยกันนะคะ
ก็ในฐานะที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ยังร่วมงานกับท่านผู้ช่วยได้ไม่ไม่นานเท่าไหร่ก็ยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่ว่าผู้ช่วยเป็นคนที่น่ารักมากค่ะอยากทำงานด้วยต่อไปนานๆ ก็ ตอนนี้หนูเองก็กำลัง ฝึกฝนตัวเองอยู่ก็สัญญาว่าจะทำงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อฝ่ายสื่อสารองค์กรของเราด้วยค่ะ
ในฐานะก็ตัวแทนน้องๆนะคะเอ่อท่านผู้ช่วยเนี่ยเป็นที่รักของน้องๆนะคะท่านทราบหรือเปล่าว่าน้องๆเนี่ยมีฉายาท่านนะคะ วีวีค่ะวีวี เพราะว่าทุกคนนี่เอ่อ เห็นท่านเป็นกันเองนะคะท่านให้ความรักความเอ็นดูกับพวกเราแล้วก็หางานมาให้พวกเราทำเยอะเยอะมากนะคะก็ทุกคนก็แบบโอ้โหเต็มใจนะคะก็ทำให้เราเก่งเนี่ยมีคนเสริมนะคะอืมเดี๋ยวค่ะ
อ่ะเห็นบอกว่ามีเพลงอยากจะร้องให้ผู้ช่วยฟังใช่ไหมคะเอาต้นเสียงขึ้นเลย
กว่าจะรักเท่าวันนี้
กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใจเพียงมองตากันเมื่อไหร แต่ก็คิด ต้องจากกัน ในฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน รักนะวีวี โอเคบ๊ายบาย
ชมผกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมนทา สายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง บ้านบุรียี่สุ ขจรประดู่พุซ่อนพลับพลึงงอนไก่พิกุลควรปอง งามทานตะวันรักเล่กาหลงประยงพวงทอง บานชื่นสุขสอง พุทธชาติสะอาดแส พิษพวงชมพู กระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสุดสวยแฉลมรสสุคน
สวัสดีค่ะ พี่วาคะก่อนอื่นน้องๆก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่วาด้วยนะคะ ที่ตอนนี้พี่วาก็จะได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้ว ก็ในส่วนของกองเลขานุการนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่วามากๆที่สองปีนี้ดูแลน้องๆกันเป็นอย่างดีนะคะ ก็สุดท้ายนี้เราก็มีตัวแทนอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่จะ bye bye พี่วาด้วย <laughs> นี่นะคะ อย่าลืมท่านนี้ด้วยนะคะ กองเลขาและท่านผู้ว่าการ แล้วก็ bye bye ค่ะ
พิษพวงชมพู กระดังงาเลื้อย
สวัสดีค่ะ ก็อยากจะบอกว่าพี่วานะคะเป็นเลขาที่น่ารักมาก ประสานงานเรื่องใด ๆ กับพี่วานะคะ พี่วาจัดเต็มให้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาในเบื้องต้นให้กับน้องๆได้ค่ะ ก็หลังเกษียณอายุนะคะ ก็อยากจะบอกพี่วาว่าถ้าว่างๆก็แวะมาหาน้องๆได้นะคะ หรือจะโทรเข้า หนึ่งหนึ่งสองห้า ก็ได้นะคะ ยินดีรับใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แม่ครัวหัวไข่ แม่ครัวหัวไข่ ยินดีเป็นแฟนพี่ชาย ถ้าพี่กินละไข่ได้ทุกวัน แม่ครัวหัวไข่ แม่ครัวหัวไข่ แกงส้มและต้มยำวุ่นวายทำมาทำไปอาเจียวไข่ละกัน
ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่คนคุ้นเคยของเราจะต้องเกษียณอายุ แล้วก็ไม่ได้ทำงานกับพวกเราต่อไปหลังจากตุลานี้ไปนะคะ คงเป็นความรู้สึกที่ บรรยายลำบากว่าเรารู้สึกอย่างไร ความผูกพันที่มีให้แก่กันเนี่ยมันมากเกินจะบรรยายได้ แต่อย่างน้อยเราอยากจะมีคำมีประโยคที่บอกกับพี่แดงมะลิว่าความรักความผูกพันของเรามีมากน้อยแค่ไหน ก็คงต้องเริ่มจากคนแรกคนนี้ ซึ่งอยู่ตรงนี้มานานนานคงจะบอกความรู้สึกได้ดีคนหนึ่งเลย พี่โมค่ะ
ครับพี่แดงถึงตัวจะ ห่างกันแต่ใจไม่เคยห่างนะครับ พี่แดงอยู่ในใจน้องๆเสมอครับพี่รักและคิดถึงนะครับ
ก็พี่แดงก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่น้องๆทุกคนนะคะ แล้วเราก็จะได้รับประทานอาหารอร่อยๆจากพี่แดงเสมอนะคะ โดยเฉพาะอะไรเอ่ย แกงไก่ขนมจีนแกงไก่
ชอบมากใช่ไหมต้องเป็นตีนไก่ด้วยป่ะ
ชอบ อ๋อใช่ <laughs> ขอบคุณพี่แดงมากๆนะคะ คงลืมพี่แดงไม่ลงแน่ๆ
เห็นป้าแดงมาตั้งแต่เล็ก ๆ แล้วค่ะ เพราะว่าเมย์มาปะปาตั้งแต่เล็ก ๆนะคะ ก็สิ่งหนึ่งที่ผูกพันกับป้าแดงก็คือที่อย่างที่พี่ๆพูดไปคือได้ทานอาหารที่มีรสชาติที่อร่อยของป้าแดงนะคะ ซึ่งป้าแดงไม่เคยลืมเลยว่าเมย์ เป็นอิสลามนะคะป้าแดงก็จะนึกถึงว่าถ้าทำหมูวันนี้ก็จะต้องทำไก่ให้เมย์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณอาหารทุกมื้อที่ป้าแดงทำให้เลี้ยงเด็กตัวน้อยๆคนนี้มาค่ะ
สวัสดีค่ะ รักนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่แดงนะคะที่ได้เลี้ยงดูพวกเรามาเป็นอย่างดีนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ไปเป็นคนสระบุรีด้วยกันแล้วค่ะ เอ้ย แล้ววันหลังจะไปเที่ยวบ้านนะคะ แต่ว่าไปไม่ถูก เดี๋ยวต้องให้พี่เอพาไปนะคะ และก็ขอให้พี่แดงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันหลังนะคะ ว่างๆก็จะไปเที่ยวพาพวกนี้ไปด้วย
ไปถล่ม
ไปถล่มนะคะ แล้วก็เตรียมเต็นท์ไว้ให้ด้วยนะคะ
น้าแดงค่ะ อ้อยกับน้าแดงอาจจะแบบว่าอยู่ไกลๆกัน แต่ว่าช่วงหลังๆได้เข้ามาหาน้าแดงบ่อยขึ้น เพราะว่าตรงนั้นมีอาหาร <laughs> ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่พอเวลาพูดถึงน้าแดงก็จะพูดถึงว่าน้าแดงทำอาหารอร่อย แต่ที่สำคัญก็คือเวลาจัดกระเช้าจัดอะไรจะเห็นน้าแดงจัดของเก่งมาก รวมทุกอย่างอยู่ในกระเช้าเดียวกันได้แบบสุดยอด ถูกเราเป็นพวกทำให้เละ
จะบอกว่าขอบคุณพี่แดงมากๆ ไม่ว่าจะเทศกาลอะไรก็ไม่เคยลืมนะคะ แม้กระทั่งวันเกิดวันรับปริญญาก็มีของขวัญให้เอิงตลอด ก็อยากบอกพี่แดงว่าไปแล้วไปรับ เอ้ยไปแล้วอย่าไปรับ กลับมาทำอาหารให้กินอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับแม่แดงนะคะ เราสองคนก็อยู่กับแม่แดงมานานอย่างเอ๊ก็ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี แล้วอย่างพี่จีนี่คงมากกว่าโอเค
สามสิบกว่า สามสิบอัพค่ะ
<laughs> ดูอายุก็น่าจะรู้นะคะ
ดูหน้าก็พอจะเดาได้นะคะ ไม่ต้องพูดมาก
ค่ะก็ต้องขอบคุณแม่แดงนะคะที่ให้ความเอ็นดูแล้วก็รักแล้วก็เมตตาพวกเรามาตลอดนะคะ ก็ เอ่อตั้งแต่อยู่มาแม่แดงก็คอยดูแลนะคะ ให้ข้าวให้น้ำ <laughs> เลี้ยงดูจนกว่าจะแก่มาได้ถึงขนาดนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณแม่แดงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องๆทำผิดพลาดพลั้งไปนะคะ ก็ต้องขอกราบอภัยแม่แดงไว้ณที่นี้ด้วย
อโหสิด้วยค่ะ
อโหสิกรรมด้วยนะคะ ถ้ายังไงหลังจากนี้นะคะ ขอให้แม่แดงรักษาสุขภาพนะคะ ถ้ามีเวลาเราจะไปเที่ยวบ้านแม่แดงกัน
แน่นอนค่ะ
ของฟรีอะค่ะ พี่จีชอบทุกอย่างค่ะ
เหมือนเอแหละค่ะ เอก็ชอบค่ะไข่ไก่ก็ชอบ
ค่ะ
เออขอให้พี่แดงสุขภาพกายและใจแข็งแรงนะคะ
รักนะคะอ่ะ
ตลอดไป
ค่ะ
แล้วก็อยู่เป็นมิ่งขวัญของน้องๆอีกนาน
คงพูดแทนความรู้สึกทั้งหมดที่มีกับแม่แดงไม่ได้นะคะ ความผูกพันเรามันเยอะเกินกว่าจะบอกได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา มันจะแสดงให้เห็นว่าแม่เป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็ดูแลพวกเราทุกๆคนแบบเท่าเทียมจริงๆ ไม่ว่าจะเทศกาลไหน โอกาสอะไร เวลาไหนก็ตาม ขอแค่มีเสียงเรียกร้องจากเรา แม่จะหาให้ทุกอย่างที่เราอยากได้ แม่ใช้เวลาหลายๆปีที่ผ่านมาดูแลพวกเราทุกๆอย่าง วันนี้ถึงเวลาที่แม่จะมีเวลาเป็นเวลาส่วนตัวแล้ว ก็อยากให้แม่มีเวลาสำหรับตัวเองบ้าง ถ้ามีอะไรที่พวกเราจะทำให้แม่ได้ ก็ขอให้แม่ให้โอกาสเราบ้าง เพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยได้ทำอะไรให้แม่เลย ที่เป็นจริงเป็นจัง เพราะจะกลายเป็นแม่คนเดียวที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพวกเรา วันนี้อยากให้แม่ได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ มีเวลาสำหรับตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ในตัวเองชอบ และสัญญาว่าเราจะไม่ลืมกัน และเราจะไปหาแม่บ่อยๆ เราจะไปถล่มแม่ เราจะไปให้แม่ได้คิดถึงเราตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่แดงเป็นคนดุมาก แต่ว่าเป็นคนที่มีน้ำใจดีกับน้องๆทุกคน เป็นเป็นเป็นแม่ เป็นคนทำข้าวที่ทำอร่อยที่สุดในโลกไม่ว่าของเค็มหรือของหวานของคาว
อร่อยครับ
อร่อยมากทุกอย่างที่อยากจะได้กินก็ได้กินอยากกินเมื่อไหร่ก็ได้กินมากไปหรือเปล่าเนี่ยพี่เอ่อพี่แดงเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเป็น คิว ซี ของน้องๆทุกคนเพราะพี่แดงจะเป็นคนตรวจสอบคุณภาพงานทุกอย่าง อะไรที่ไม่ดีพี่แดงก็จะเตือนเตือนบ้างดุบ้างก็ไม่ว่ากันเพราะอยากเห็นน้องได้ดิบได้ดีมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในที่การงาน แต่นี่ไม่มีพี่แดงแล้วต่อไปก็คิวใครคิวมันแล้วนะคะ อาจจะเป็น คิว ซี ก็กลายเป็น คิว ซี กันแล้วค่ะ
ใช่ ขอให้แม่แดงมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย
พี่แดง รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ค่ะ เดี๋ยว เราจะรอพี่แดงเปิดร้านเป็นแดงเดลิเวอรี่นะคะ
ขอให้ป้าแดงดูแลสุขภาพเอ่อหลังเกษียณนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมากๆครับ
มากินเลี้ยงบรรจุอันด้วย
รักนะคะ พี่แดงรักเสมอค่ะ
การวางระเบิดไว้เยอะ
วางไว้เยอะแล้ว
ตะวันไม่สิ้นแสง ขอเธออย่าสิ้นหวัง เอาใจเป็นพลัง สร้างฝันกันต่อไป หากวันใดอ่อนล้าเจ็บมาไม่มีใคร อยากบอกให้รู้ ไว้ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ แค่เพียงเธอเอาฝัน เขียนลงที่หัวใจ และบอกตัวเองไว้ จะสู้มันสุดแรง ต่อให้ภูเขาสูงกันความหวังเป็นกำแพง แต่ใจไม่สิ้นแรง จะข้ามไปยังฝั่งฝัน
ก็อยากจะขอบคุณค่ะที่ป้าแดงดูแลออยตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงาน แล้วก็ขอให้หลังเกษียณมีแต่ความสุขนะคะ
พี่แดงเป็นพี่ที่น่ารักแล้วก็ใจดีที่สุดค่ะ รักพี่แดงค่ะ
ก็ขอให้ป้าแดงมีความสุขมากๆนะคะ
พี่แดงเหมือนกับแม่คนหนึ่งที่คอยสอนแล้วก็ช่วยเหลือตลอดขอให้พี่แดงปลดเกษียณไปมีแต่ความสุขค่ะ
ขอให้พี่แดงมีความสุขมากๆนะคะ
ก็ขอให้พี่แดงเอาคั่วกลิ้งนะคะ มาทานกับพวกเราเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเปียวชอบมากๆเผ็ดๆนะคะพี่
กลับมาเยี่ยมบ่อยๆนะคะป้าแดง
ก็ขอบคุณที่คอยดูแลครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ ขอให้พี่มีความสุขมากๆ ถูกหวยบ่อยๆ นะครับ
แล้วนิ้วไหนวะสามนิ้วเนี่ย
ก็พี่แดงน่ารักมากนะคะ มีอะไรก็เอื้อเฟื้อน้องๆทุกคน รักเหมือนแม่คนที่สองเลย
ค่ะ ช่วงปีใหม่นะคะ พี่แดงจะแบบมีน้ำใจอะค่ะ จะนำของขวัญเล็กๆน้อยๆมาแจกให้น้องๆอะค่ะ ทุกปีเลยค่ะ
ค่ะ ก็จะบอกว่าพี่แดงเป็นพี่ที่ดีมากๆ เวลาน้องมีเรื่องอะไรปรึกษาพี่แดงก็ให้คำตอบที่ดีอะค่ะ
ก็ก็เพิ่งรู้จักป้าแดงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ดูเป็นป้าแดงเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นนะคะ ก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพท่านหนึ่งอะค่ะค่ะโอเค
ก็คือว่าจริงๆพี่แดงเป็นคนที่เราเอ่อพวกเราก็รู้จักมานานเนาะ
ใช่
ถ้านิสัยไม่ต้องไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะแค่มองตาก็รู้กันนะว่าพี่แดงเป็นคนยังไง จริงๆ ถ้าเลือกได้เนี่ยอยากให้เขาอยู่ถึงหกสิบห้าด้วยซ้ำอยากให้
ให้อยู่พี่แดง
อยากอยู่นานๆยังสาว
ยังสาว
ยังแข็งแรงยังอบอุ่นอยู่
ใช่ ถ้าเป็นไม่ได้ก็มีโอกาสก็อยากจะร่วมงานกับพี่แดงอีกนะคะ
ค่ะ อยากให้ถ้าพี่แดงไปแล้วก็ขอให้พี่แดงโทรมาหาน้องๆนะคะ
ยังหนึ่งหนึ่งสองห้ายังรักพี่แดงทุกคนก็รักพี่แดงทุกทุกทุกวัน
ยังมีคนรอที่ปลดเกษียณอีกหลายคนพี่แดงก็คงต้องมาอีกหลายๆครั้ง
ใช่ใช่
กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
สวัสดีค่ะห้องผู้ช่วยวิกรมค่ะ ค่ะอ๋อผู้ช่วยเหรอคะ ค่ะ ค่ะผู้ช่วยไม่เข้าเหรอคะช่วงบ่าย อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะจดรายละเอียดไว้นะคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เย้ผู้ช่วยไม่เข้าช่วงบ่าย ฉลอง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 
Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. You blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go.